กลับมาครับนี่คือช่วงดนตรีสามร้อยสิบองศาครับหลายคนงงไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะฮะ
ใช่
ต้องบอกครับช่วงนี้คือช่วงที่เรียกได้ว่าเราจะเอาเพลงของเพื่อนๆนะฮะมาชำแหละ
อืม
มาทำการฟังกันโดยละเอียดเลยโดยกูรูผู้รู้จริง
และไม่จริงบ้างก็มี
แต่ส่วนใหญ่จะจริง
ใช่
นะครับแล้วก็เอาไปใช้ต่อได้สำหรับคนที่ทำเพลงเข้ามากล้าต้องกล้ารับฟังความคิดเห็นของคนฟัง
เขาเรียกว่าเราติเพื่อก่อ
ติเพื่อก่อ
ไม่ใช่มีอคติไม่ไม่ไม่ชอบหน้าคุณเลยเอามาด่าอะไรไม่มี
ไม่มีฮะ
อ่า
โดยเฉพาะมิสเตอร์เอ็กซ์มันฝากบอกมา
ว่า
ว่ามันจะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่ทุกเทป
โอ้โห
ด้วยการด่านะครับผมอ่ะช่วงนี้ดีมากๆเพราะว่าฟังปุ๊บเนี่ยบางทีคุณจะได้มุมมองคนอื่นจากพี่ๆที่เขาเป็นนักดนตรีอย่างแท้จริงเนี่ยเขาบอกในจุดที่คุณมองไม่เห็น
ครับ ใช่ อืม ใช่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนการทำงานคุณนั่นเองครับแล้วก็ในช่วงดนตรีสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีแต่วงที่จะไปขึ้นโชว์ในงานคอนเสิร์ตใหญ่ยักษ์บิ๊กบึ้มงานนี้ซะส่วนใหญ่ด้วย
ครับนั่นคือคอนเสิร์ตโคตรอินดี้ครั้งที่แปดนะครับตอนเฟี้ยวว่าเพื่อนไม่สูบไม่ดื่มนั่นเองนะครับ
มาแล้ว
ยี่สิบเก้า
ยู
กันยานี้เองนะฮะ
ครับผมที่เดิมฮะสนามม้านางเลิ้งวงใหญ่ยักษ์บิ๊กบึ้มมากันเพียบครับตอบรับ confirm กันมาแล้วนะฮะ The Yerkisi Cafe The Richman Toy Polycat กล้วยไทย Electronic Neon Lamp ภูมิจิตอีโบลา Zero Hero Brand New Sunset โอ้เพียบเลยทีเดียวครับนะฮะนี่ก็เพิ่งส่งจดหมายกันมาเพียบเลยนะฮะว่าตอบรับสนสนใจไปร่วมงานเลยทีเดียว
บอดี้สแลม Big Ass Clash Potato นะฮะ
โอ้โหมากันด้วยอะฮะ
ไม่ทราบว่ามีงานนี้เกิดขึ้น
โอ้ครับผมเดี๋ยวเราจะส่งจดหมายแจ้งเขาอีกทีแล้ว เป็นไปได้เดี๋ยวเราจะไปรอหน้าตึกแกรมมี่ไปบอกบอกพี่ตูนมีงานเนี่ย
ฝากบอกด้วยแล้วกัน
ครับผม
คุณเข้าอยู่นะฮะอ้าวไปดูดีกว่าครับช่วงดนตรีสามร้อยสิบองศาดูเลย
ยู
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโคตรอินดี้ทีวีนะครับ พวกเราวง Rudy Boy
รักของฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงไป
ผมอาทิวัฒน์รัชการ ชื่อเล่นชื่อเอ็มนะครับ มือกีตาร์ครับผม
ผมรัชชานนท์อุทัยชิตครับ ชื่อเล่นปาร์คมือกลองครับผม
ชธรกิติคุครับ ชื่อเล่นชื่อแฟกครับ ร้องนำครับ
อ่าสวัสดีครับผมอัตพลอรัชการนะครับชื่อเล่นแซมเล่นเบสครับ
อ่าพวกผมเป็นวงป๊อปที่มี ดนตรีหนักหน่วงกว่าป๊อปธรรมดา ซึ่งพวกผมเรียกกันว่า power pop นะครับ แล้วก็มีติดกลิ่นอายร็อก มีเสียงอิเล็กทรอนิกส์ติดมานี่ทำให้เพลงดูแปลกใหม่ขึ้น
ทำไมถึงใช้ชื่อวง Rudy Boy นะครับก็เนื่องจากว่า เรา มันมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับอ่าเป็นเรื่องที่เราชอบกันมาหลายๆคนนะครับแล้วก็คิดกันไปคิดกันมาบางชื่อมันก็ยาวไปหน่อยแล้วก็ลดมาจนกลายเป็นว่า Rudy Boys ครับ
รวมตัวเป็น Rudy Boy ได้ยังไง ก็เริ่มจากแซมกับแฟกกำลังทำวงเล่นกลางคืนกัน แล้วผมเห็นเขาซ้อมกันอยู่นะครับ ผมก็ดูเฮ้ย เออ ก็เล่นกันดีนี่หว่า ผมชอบเสียงร้องแฟกด้วยไงครับ ก็เลยคิดว่าชวนมาทำเพลงกันดีกว่า แล้วก็พอทำเพลงก็ต้องหามือกลอง ไอ้เรื่องมือกลองนี่เราจะหนักใจกันสักหน่อย เพราะว่าเรามีการคัดเลือกอะไรมาหลายๆคนแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตกเป็นที่ปาร์คครับ โอเคครับ
ก็ตอนนี้มีเพลงสองเพลงนะครับผมเป็นเพลงความสุขของคนแพ้เป็นเพลงเร็วครับเป็นแบบแนวตลกจิกกัดนะฮะก็ลองไปฟังกันดูแล้วก็มีอีกเพลงนึงเป็นเพลงช้าครับเป็นเพลงแบบความคิดถึงความรักแบบอบอุ่นนะฮะชื่อเพลงว่าคำสัญญาครับผม
ผมรู้สึกว่าเวลาผมแต่งเพลงอยากให้แบบรู้สึกสบายครับ แต่งเพลงไม่ต้องมีอะไรมารบกวนหรือบังคับให้พวก พวกผมแต่งครับ เวลาแต่งเพลงก็นั่งจับกลุ่มกัน แล้วก็คิดถึงเรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ที่ผ่านมาในชีวิต แล้วก็เอามาทำเป็นเพลง เรื่องราวต่างๆที่แบบอย่างเพลงความสุขคนแพ้อย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยจากชีวิตของคนในวงครับ ไม่บอกว่าใคร อยากให้รู้สึกสบายไปกับการทำ การทำเพลงครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเครียดกับเพลงมากเกินไป เพลงมันก็จะออกมาเครียดครับ เราอยากแต่งเพลงสนุก ซึ่งถ้าเกิดเราเครียดมากๆ เพลงมันก็จะออกมาเครียดครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากแต่งเพลงที่ช้าๆ เศร้าๆ ซึ้งๆอะครับ แต่ว่าเรา เรากลับฮากากกันอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ค่อยได้เข้าฟีลเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับ อืม
ตื่นขึ้นมาเธอก็ไม่อยู่แล้วไม่ทิ้งเบอร์โทรกลับไม่มี leave message ไม่มีอะไรและเธอก็พลันหายไปเจออีกทีเธอมีแฟนใหม่แล้วแต่คนนี้เขารู้กันอยู่ว่ามันไม่เคยรักใครจริงจังและเธอก็อาจต้องเสียใจฉันก็เตือนแล้วโทษใครไม่ได้แล้วความเจ็บปวดครั้งนี้เธอจะต้องจำที่เธอเคยทำให้ฉันเสียใจในวันที่เธอพลั้งจะยิ้มยังไม่ยั้งความสะใจครั้งนี้ฉันถือว่าเป็นรางวัลให้คนที่แพ้อย่างฉันนั้นสุขเหลือเกินเมื่อได้รู้ว่าเธอน่ะโดนทิ้งใจคนที่เธอเคยบอกว่าดีแสนดีไม่มีอะไรเสียเลยเกือบจะเผลอหัวเราะออกไปแล้วแต่โชคดีที่ควบคุมอยู่เลยปลอบใจอย่างคนห่วงใยแต่ในใจน่ะสะใจเหลือเกิ ฉันก็เตือนแล้วโทษใครไม่ได้แล้วความเจ็บปวดครั้งนี้เธอจะต้องจำที่เธอเคยทำให้ฉันเสียใจในวันที่เธอพลั้งที่ยิ้มยังไม่ยั้งความสะใจครั้งนี้ฉันถือว่าเป็นรางวัล ให้คนที่แพ้อย่างฉันนั้นสุขเหลือเกิน ฉันก็เตือนแล้วโทษใครไม่ได้แล้วความเจ็บปวดครั้งนี้เธอจะต้องจำที่เธอเคยทำให้ฉันเสียใจในวันที่เธอพลั้งที่ยิ้มยังไม่ยั้งความสะใจครั้งนี้ฉันถือว่าเป็นรางวัล ให้คนที่แพ้อย่างฉันนั้นสุขเหลือเกิน ความเจ็บปวดครั้งนี้เธอจะต้องจำ วันนี้ที่เธอพลั้งที่โดนเขาหักหลังความเจ็บปวดครั้งนี้ก็ขอให้เธอได้จำ ครั้งที่เธอโดนอย่างฉันเธอคงจะจำฝังใจ
ทำไม Rudy Boy ถึงได้ผ่านการออดิชั่นเข้าเล่นงานโคตรแปด วงนี้เป็นแนวป๊อปสวยๆ นะครับฟังทั้งหมดคือวงคุณดูสวยดี แต่ร้องผู้ชายนะ โอเค
สำหรับวง Rudy Boy นะครับ วงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งนะครับที่ผ่านเข้ามาเล่นโคตรอินดี้ครั้งที่แปดนะครับ วงนี้ก็เป็นวงป๊อปร็อก ร้องดีเนื้อร้องดีภาคดนตรีแน่นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ไปชมวงนี้นะครับ ติดตามนะครับ ผมว่าทุกๆคนจะรักวงนี้ครับ ลองไปดูนะครับ Rudy Boy
ครับสำหรับ Rudy Boy นะครับ สองเพลงที่พวกคุณส่งมาเนี่ยผ่านฉลุย แต่ทีมงานฝากมาอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่พวกคุณต้องปรับปรุงที่สุด และด่วนที่สุดก็คือ กลิ่นส้นตีนของพวกมึงเนี่ย ปรับปรุงด่วนเลยนะรับไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปเจอโคตรแปด
อินดี้พีเดียวันนี้ขอเสนอวงทาบาสโก ภายใต้สังกัด Lemon Factory วงร็อกหน้าใหม่ที่มี sound ดนตรีเปรี้ยวจี๊ดด้วยกลิ่นอายของดิสโก้ผสมกลมกลืนกับความเร่าร้อนของพลังร็อกที่ดิบและเท่แบบพัง จนทำให้คุณเผลอขยับแข้งขยับขา กระโดดโลดเต้นไปกับเพลงของพวกเขา นอกจาก sound ดนตรีที่สนุกคึกคักแล้ว เนื้อหาที่เกี่ยวกับวัยรุ่นยุคใหม่ ยังทำให้งานเพลงของทาบาสโกเป็นอีกหนึ่งงานเพลงที่ทันสมัยและมีเอกลักษณ์อยู่ในตัว สมาชิกประกอบไปด้วย สี่ คน แชมป์ร้องนำกีตาร์ ม่อนกีตาร์ร้องประสาน บอมเบส ป๋องกลอง ติดตามผลงานของพวกเขาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทาบาสโกแบนด์